สินทรัพย์รวมของปตท สามจุดห้า ล้านล้าน เมื่อกี้ผมเรียนว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีแต่ละปี สามจุดหนึ่ง ล้านล้านนะครับ ขนาดของปตทเนี่ยยิ่งใหญ่มาก คือ สามจุดห้า ล้านล้าน สินทรัพย์รวม กำไรปตทปีล่าสุดนะครับ คือปี หกสี่ หนึ่งแสนแปดพัน ล้านบาท นำส่งคลังประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านบาท เล็กน้อยมากกับรายได้ที่นำส่งคลัง นะฮะ กำไรของปตทปีนี้นะครับ ครึ่งปี ครึ่งปีเท่านั้นนะครับ หกหมื่นสี่พัน ล้าน เอา หกหมื่นสี่พัน ล้านคูณสอง ประมาณร้อยสามโทษนะฮะ ประมาณแสน สามหมื่น หรือแสนสองหมื่นห้าพัน แปลว่าครึ่งปีนี้เนี่ยนะครับ ครึ่งปีหกห้า กำไรเกินครึ่งหนึ่งของปีหกสี่ไปแล้วครับ มีแนวโน้มที่จะขึ้นไปจนถึงแสนสองหรือแสนสามหมื่น ความยิ่งใหญ่ของปตทใหญ่มาก เร็วๆนี้นะครับ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ปตทได้สปิน พี ที ที OR ออกมา เป็นบริษัทที่เป็น consumer เป็น retail mission ที่ ทีมเศรษฐกิจในยุคนั้นที่นำโดยอาจารย์สมคิด อาจารย์สมคิดให้ mission กับ พี ที ที OR ว่าไม่ใช่ทำกำไรสูงสุด แต่ต้องเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อช่วยให้วิสาหกิจชุมชนนั้นได้นำสินค้าที่เป็นวิสาหกิจชุมชนออกมาขายด้วย ปั๊มปตททั่วประเทศวันนี้ทำอะไร ไม่ได้มีสินค้าชุมชนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น พี ที ที OR วันนี้ที่ทำกำไรไปครึ่งปีนี้นะครับ อยู่ที่ เห็นตัวเลขใช่ไหมครับ หมื่นกว่าล้าน ภาคประชาสังคมได้ประโยชน์หรือเปล่าครับ หรือว่าประโยชน์ของกำไรหมื่นกว่าล้านนั้นไปตกอยู่ที่กลุ่มคนกลุ่มไหน อยากจะทวงถามสัญญาก่อนที่จะสปิน OR ออกมาที่ให้คำมั่นคำคำคำสัญญาไว้ว่าจะดูแลพี่น้องประชาชน ท่านทำหรือเปล่า ท่านตอบได้เองนะครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ